โอเคเลย อย่าไว้ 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 ผ่าน ผ่าน
ครับ
ก็จาก เป็นภารกิจนะคะ mission ปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ในผู้ประสบภัยชายแดนใต้นะคะ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ก็ ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะ ก็เป็นภารกิจแรกนะคะ ที่ช่วยเหลือนะคะ ก็เลยต้องช่วยเหลือสกอดาก่อนนะคะ ให้พอค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ก็ถือเป็น ริสกีนะคะ ความช่วยเหลือนะคะ จาก สภาเครือข่ายด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะ นำโดยทีมหมอฟีนนะคะ ด้วยนะคะ